สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดงานของรถคีบอ้อยคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศกันยาวๆไปเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปกันนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคือกันเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะ และช่วงนี้นะคะก็ให้พี่น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศรถคีบอ้อยเฮ็ดงานไปยาวๆเลยค่ะพี่น้องคะ